เป็นเพราะทุกคนเลยโตโน่ภาคินแจ้งข่าวดีเผยยอดบริจาคเกือบ เจ็ดสิบ ล้านแล้วนะครับเป็นเพราะทุกคนเลยโตโน่ภาคินแจ้งข่าวดีเกี่ยวกับโครงการหนึ่งคนไหว้หลายคนให้เผยยอดบริจาคเกือบ เจ็ดสิบ ล้านแล้วแม้ก่อนหน้านี้ดาราหนุ่มโตโน่ภาคินจะโดนกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักแต่ก็มีกระแสชื่นชมมากเช่นเดียวกันหลังจากที่เจ้าตัวทำโครงการหนึ่งคนไหว้หลายคนให้ว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงจากฝั่งไทยไปที่สปป.ลาวแล้วจากสปป.ลาวว่ายกลับมาที่ฝั่งไทยเป็นระยะทาง สิบห้า กิโลได้สำเร็จและได้รับเงินบริจาคเพื่อช่วยเหลือนะครับการจัดหาเครื่องมือทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลฝั่งไทยและสปป.ลาวเป็นจำนวนมาก ล่าสุด ยี่สิบแปด ตุลาหกห้า โตโน่ภาคินได้ประกาศข่าวดีอีกครั้งเกี่ยวกับโครงการหนึ่งคนไหว้หลายคนให้พร้อมเผยยอดบริจาคตอนนี้เกือบ เจ็ดสิบ ล้านบาทแล้ว โดยโตโน่เผยว่ามีข่าวดีจะแจ้งให้ทราบนะครับท่านผอ.โรงพยาบาลคุณหมอคุณพยาบาลทางโรงพยาบาลแขวงคำม่วนได้ส่งรายชื่อเครื่องมือแพทย์ที่จะได้เอาไปช่วยดูแลพี่น้องเราเพิ่มเติมมาให้ เป็นเครื่องมือแพทย์เป็นเครื่องมือที่จำเป็นและจะเป็นประโยชน์มากเลยครับกับพวกเราทุกคนเป็นเพราะทุกคนเลยนะครับที่ช่วยกันแบ่งปันน้ำใจช่วยกันลงมือทำชื่นใจไปกับคุณหมอคุณพยาบาลจากทั้งสองฝั่งโขงด้วยนะครับ อีกสามวันนะครับหนึ่งคนไหว้หลายคนให้ก็จะปิดรับบริจาคแล้วยอดบริจาคนับปัจจุบัน หก สิบเก้าล้านสามแสนสองหมื่นเก้าพันสองร้อยเก้าสิบสอง บาทช่องทางรับบริจาคก็ยังเปิดรับบริจาคตามปกตินะครับก็ถ้าเกิดใครอยากจะร่วมบริจาคเพิ่มเข้าไปนะครับก็มีเวลาอีกสามวันนะครับนะครับจนถึงวันที่สามสิบเอ็ดตุลานี้นะครับก็จะปิดรับแต่ตอนนี้ก็อย่างที่บอกว่าเกือบเจ็ดสิบล้านแล้วนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีนะครับที่ประชาชนร่วมมือร่วมใจกันในการบริจาคครั้งนี้มีข่าวอะไรอัพครับอัปเดตมีข่าวอะไรคืบหน้าเดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ